ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนพับกล่องนะคะ ตามรอยนะคะ จะเห็นรอยตรงนี้ตรงนี้ อ่า แล้วก็พับเข้าด้านในเลยค่ะ พับเข้าด้านในเพื่อที่เราจะทำให้มันเป็นทรง อ่า ส่วนด้านข้างเราก็พับเข้ามาแล้วก็มาเกี่ยวกันไว้ มันจะมีรอยให้เราเกี่ยวอะค่ะ แล้วก็พับขอบขึ้นมาเข้าด้านใน อืม ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เอามาเกี่ยวกันไว้ อ่า แล้วก็พับเข้าด้านในนะคะ เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีกระดาษกั้น กั้นช่องนะคะ ก็พับตามรอย อ่า เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปใน ในช่องนะคะ จะมีล็อก ก็เอากระดาษกั้นเข้าล็อกไว้ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็พร้อมบรรจุขนมแล้วก็ปิดกล่องนะคะ ง่ายมากเลย